ฮะ อาคีวุจินาคีอุไลนก อุไลนกไลนกไลนกไปแล้วเอ้ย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 เออเออ เออจะได้ครั้งไว้คี ถอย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 ไอ้อะไร ถอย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  ก็สะดุดไอ้นึกเอ้ยไอ้นึกจู่ขว้างตัวทิพย์เหรอเออพี่ไอเห็นไหมเห็นไหมกัน มามามาถอย เออ ดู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  ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไม่รอกันแล้ว เออ เราจะหน้าคือ ฮะ <laughs> เราจะหน้าเอ้ย ดูดูดู ไปไม่รอกันบ้างเลยดมกลิ่นอะไรสักอย่างนี่แหละครับผม เราเข้าฉากแรกกันแล้วหรือเปล่านะ สวยไหม นั่นไง นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว ว่าแล้ว นั่นไง รถเขามา ทุกคน ถอยถอยกี่ รถเขามานั่นไงเลี้ยวมา รถเขามาทุกคน ไม่ได้ยินไม่มีเสียงเลยรถไฟฟ้าไม่มีเสียงแต่ทำไมจำได้เนี่ย รู้จำอะไรเอาแจง หึ รู้จำอะไรเอา ฮะ เอ๊ะที่น่าคือ มา ฮะก็ชด ฮะ รู้จำอะไรเอาเนี่ย โอ้ ไอ ฮะ อะไรครับจิ๊ก
พาบทเดียวไหม
เปล่าถามพี่แจงดูสิ ว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ อืม อืม มา เออดีใจรถตัวเองมา ไปปะจะได้ไปแล้วปะ ไอ้ โอ้ยชนผมอีก วุจนาคีวุจนาคีอุไลนก อุไลนกไลนกไลนกไปแล้วเอ้ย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  เออเออ เออจะได้ครั้งไว้คี ถอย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 ไอ้อะไรเซอร์คีไอ้ เออก็ล้มก็ล้ม ก็ล้ม ไอ้ โอ้ ดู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 อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ โอ้ย กะฮูจีกะล้อไป เอ้ย เนาะ ฮูจีเลย โอ้ย ดูดูมาเบียดคนเนี่ยฮะ ค่อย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  ก็สะดุดไอ้เอ้ยไอ้กระจู้คว้างตัวทิพย์เหรอเออพี่ไอเห็นไหมเห็นไหมกัน มามามาถอย เออ อ๋อ เออหนูมูจีน่าพี่ มา มันจะถึงง่ายไหมเนี่ยลานแสดงเนี่ยทุกคนหลบก่อน หลบก่อน ให้หลบมันก่อน โอ้ยไม่เบียดกันจะด่าเลยโอ้ ไอ้ โอ้ แล้วมันจะได้ไปไหมนี่นะ เออ ผมว่าแล้วเดินมาเงียบก็
<laughs> คนเขาจะตกใจว่าช้างตื่น <laughs> คนก็ตกใจว่าช้างตื่นเลยนะคะทุกคน อ่ะพ่อต้องคุมไว้ก่อน เดี๋ยวคุมไว้ก่อน นักท่องเที่ยวหนีขึ้นรถเลย <laughs> พี่เอารถออกไปแล้ว เจงหนูเล่นดื้อเกินโพดลูก คนก็ตกใจหมด <laughs> ต้องให้ต้องจับไว้ก่อนนะคะ ขออนุญาตจับไว้ก่อน <laughs> ซนมาก ไปเข้าลานแสดงกันค่ะ